สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาบ่าวเป๋ บ่ได้มาติดตามบ่าวเป๋นานแล้ว งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บ่าวเป๋ ฝันเห็น ตาที่เสียไปแล้ว มาเข้าฝัน ให้ปลูกต้นไม้ บ่าวเป๋ก็ไปปลูก ปลูกแล้ว ต้นไม้ก็ กินได้เลยผลไม้ บ่าวเป๋ก็กินต้นผลไม้จนอิ่ม ปู่ตาน่ะก็บอกว่าซื้อเอาเด้ออายุ อายุตา บ่าวเป๋ก็ว่าเลขตัวนี้ มาแท้เนาะค่ะท่านผู้ชม มาแท้แน่นอนสิเป็นเลขดีหรือตัวใดก็ไปฟังกับบ่าวเป๋พร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมกับบ่าวเป๋พร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวเป๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้
ชมเนาะ กับบ่ได้มาติดตามบ่าวเป๋ครับงวดว่างหันก็พอดีติดธุระเนาะครับเนาะบ่าวเป๋เพิ่นก็ติดภารกิจเล็กๆน้อยๆเนาะครับท่านผู้ชม มาถามบ่าวเป๋ว่าฝันว่าจังไดเนาะเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี่ฝันว่าจังไดเนาะครับบ่าวเป๋ครับ เว้าสู่เอฟ
อัน
ซี ฟังหนะครับ
ครับผมก็บ่ได้พ้อกันโดนเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มีโอกาสเดี๋ยวมาพ้อบ่าวแอมกับอันอัน
ครับผม ครับ
ทองมีสามดาวเนาะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
สิเว้าความฝันให้ฟัง
ครับผม
อันวังมื้อก่อนนี่ล่ะ ฝันช่วงตีสี่กับตีห้านี่ล่ะ
โอ้ เมื่อก่อนนี่
ฝันว่า ครับ
อืม
ฝันว่าพ่อใหญ่เพิ่นมาหาพ่อใหญ่เป็นพ่อใหญ่เป็นตาน่ะนะ
อ๋อ
ครับเพิ่นมาหาบัดนี้ เพิ่นก็เลย มาหาเพิ่นว่าท้าว ปะพ่อสิชวนไปปลูกกกไม้พุ่นว่าก็ไปปลูกอยู่โรงเรียน
ครับ
โรงเรียนเจ้าของเคยเรียนว่า
ครับ
ปลูกอยู่หลังโรงเรียนพอจะปลูกปุ๊บ เบิดในฝันเนี่ยอัศจรรย์เลย
ครับ
ผลไม้ออก เป็นหน่วยสุกเลยว่ะนี่มี
ว่า ว่าได้ปลูกเป็นหน่วยเลย
เออมี
โอ้อัศจรรย์ดี
บักอันสีดาบักแอปเปิลบักม่วงนี่เพิ่นก็ว่าเก็บกินเดียวเท่าอู้กินบักหลายเลยเด้
ครับผม
หวานจ่อยๆวันนี้ก็เลย ว่าเป็นจังไดพอสบายดีบ่โอ้ก็สบายดีอยู่เฮ้ย ลูกหลานยังบ่ทันสบายเด้เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าเฮ้ยบ่ทันสบายก็บ่ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้ครับครับ
ครับ บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า ซื้อเอาที่อายุเฮาเพิ่นว่า
อืม
แปดสี่
แปดสี่
อ่าเพิ่นสิย่างแปดห้านี่ล่ะแปดสี่
ครับผม
บัดนี้ ก็เลยตื่นขึ้นมา
ครับ
วันมื้อวานก็มื้อวานนี่
ครับ
ก่อนสิแจ้งกันจังซี่แหละสิเข้าตีห้าฝันอีก
โอ้ ครับ
ฝันว่ามีคนมาชวนไปเมืองนอก
ครับ
มีคนมาชวนไปเมืองนอกวันเขาบอกซักผ้าซักแพรเลยว่าซั่น
ครับ
สิพาไปขึ้นเครื่องบินแล้วว่าซั่นเครื่องบินก็ลำบักใหญ่นึงเด้
ครับ
มันเครื่องเครื่องบินก็จอดท่าซักผ้าแล้วเก็บใส่เลย
ครับ
มันไปเปิดเบิ่งตำราอันนี้เมื่อคืนนี่บ่ได้เพิ่นบ่ได้บอกเลขหรอกแต่ว่าในฝันนะไปเปิดตำรา
ครับ
ตำรามันมีหนึ่งแปดสี่ว่า
หนึ่งแปดสี่
ทั้งซักผ้าทั้งขี่เครื่องบินนี่
ครับ
มันเป็นแปดสี่สี่แปดนะแต่สามตัวมันเป็นหนึ่งแปดสี่
ครับ เปิดทำนายฝันเบิ่งบ่
ห้วย แม่นมันก็ไปเข้ากันกับอายุพ่อใหญ่เจ้าของตัวนี่วะ
โอ้ครับผม ครับ
ก็เลยว่าเออส่งสิออกอยู่เลยนี่เนาะแต่มันบังเอิญมากสิ
ครับ ครับ
บัดนี้เลขสองตัวนี่ก็สิให้กันแปดหาไว้นะ
โอ้อายุเพิ่นแปดสิบสี่เข้าแปดสิบห้า
เลขล่าง แม่นก็สิเป็นหนึ่งแปดสี่กับแปดห้า
ครับผม ครับผม
เออเลขกันไว้
ครับ
ลองหมุนเหรียญเบิ่งหามีดวง
ครับ อันบ่าวเป๋เปิดหนังสือทำนายฝันนี่เป็นหนึ่งแปดสี่
แม่น
อายุตาแปดสิบสี่ปี
แม่น
ย่างแปดสิบห้า
แม่น
โอ้กระตัดเล่นเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่นบอกว่าลองอายุเฮาเบิ่งติล่ะเพิ่นว่า
โอ้ให้ลองอายุเพิ่นว่าแนวนี้
เออครับ
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับบ่าวเป๋
โอ้ยมันตายไปตั้งแต่ผมยังน้อยๆว่าแม่นยี่สิบปีแล้วเด้เพิ่นตายไป
โอ้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะ
ดนเด้บ่ได้ฝันเห็นเราเรามาเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งโดน
ครับ ครับ
ห้าหกปีฝันเห็นเทื่อหนึ่ง
ห้าหกปีจังมา
แม่น
<laughs> สงสัยสิมาให้โชคว่าจักเนาะ
แม่นอาจสิ
ครับผม
ได้โชค
อืม
ครับ
ครับครับครับ
ก็ขอให้โชคดี
ครับ
หวานๆครับ
เอฟ ซี ทุกคนเนาะมีโชคมีลาภ
ครับ ขอให้ถือร่ำๆรวยๆนะครับ
ครับผม อันบ่าวเป๋ครับ ปู่พญานาคงอนแดงนี่พญานาคงอนแดงมาเข้าฝันบ่
อันตั้งแต่แต่งไปนี่ฝันอยู่แต่ว่าฝันเห็นเป็นงูตัวน้อยๆบ่แม่นตัวใหญ่หรอกบัดนี้
งูน้อย
เออ
โอ้
ก็บ่ทันชัดเจนอันว่าเพิ่นสิมาเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจังใดก็สิก็สิ
ครับ โทรหาบ่าวแอมเลยเด้อ
โทรหาบ่าวแอมให้มาเบิ่งถ้าเพิ่นมาอีกนะ
ครับผม ครับครับครับโอ้ยครับขอบคุณที่หลาย
มันก็ ใกล้เคียงของเพิ่นอยู่แต่ว่าอืม
ใกล้เคียงเนาะ งวดวังหันใกล้เคียงแห้ง
เลข ห้าสองมันก็มาเป็นเก้าสองมันอืม
ครับผมแต่เลขหาสองสองหามันดังแห้งเนาะงวดก่อนๆก็เลยบ่ออกครับ
แม่น โอ้ยถ้าออกก็บ่แม่น <laughs> เอฟ ซี ก็สิบ่แม่น
<laughs> เพิ่งเลยแล้วเนาะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ร่ำรวยกันไปก็ดีใจนำแหล้วขอให้ถือกันนะ
ครับผม ครับ
เจ้าได้ให้ถือให้พอได้อันปลดหนี้ปลดสินอยู่ดีมีแรงสบาย
ครับแม่นอยู่ครับบ่าวเป๋
มีเงินทองใช้นะ
ครับ
ครับ
อายุปู่พ่อใหญ่เนาะ
พ่อใหญ่ตา
ตาพ่อใหญ่ก็ได้ตาก็ได้แปดสิบสี่เข้าแปดสิบห้า
ครับ แม่น
ครับผม
บัดนี้มันมาบังเอิญชนกันกับความฝันเมื่อคืน
อืม ครับ
มันเป็นหนึ่งแปดสี่สองตัวกับแปดสี่
ครับ ครับ
มันก็สิเป็นหนึ่งแปดสี่สามตัวเนี่ย
อืม ครับ ครับอืม
ส่วนแปดห้านี่ ว่ามันมักเลขล่างนี่แหล้ว
ครับ
แปดห้า
บ่าวเป๋อายุเท่าไหร่ครับขอโทษขออภัยได้หลายๆ
ผมบ่
ครับ
ผมอายุสามสิบเก้า
อายุสามสิบเก้าปี
ครับ
อาจเพิ่นสิว่าอันไปขี่เครื่องบินไปต่างประเทศอาจสิอายุก็ได้เนาะ
แม่น
ก็กันสามเก้าไว้นำเนาะ
แม่นครับผม้
ครับผมโอ ครับผมบ่าวเป๋
ก็ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ครับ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 
อันผู้บังเอิญโชคดีเพิ่นก็ถือเห็นว่าเนาะ
ครับ
แล้วแต่ดวงสมพงษ์ในของนั้นแต่ว่าอยากให้ลองเบิ่ง
อืม ครับ
เพราะว่าผมก็บ่อันนี้อยากให้ทุกผู้ทุกคนล่ะใครก็อยากถืออยาก
<laughs> ครับ
สว่างอยากเช่าไว้เนาะ
อยากมีโชคมีลาภเนาะครับผม
เออ ครับ
อ่ะครับผมให้มีโชคมีลาภครับ
ครับ
พี่เป๋ครับบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ
ครับ
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซีงวดวันที่สิบหกเด้อครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกเพิ่นบ่ได้ฝันโดนเติบนะครับนี่มาติดตามเป็นครั้งที่สองเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ แม่น ครับ
ถ้ารับชมว่าปู่พญานาคอ่อนแดงสิมาบอกอีกบ่เนาะครับเนาะก็สิมาติดตามไปฝาก เอฟ ซี คือเก่าครับ
ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มดอกเพิ่นมาเรื่อยนะ
ครับ อืมครับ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 คันถ้าฝันแบบจังไดก็จังโทรไปบอกเป่าแอมโลทงนำเด้อครับเด้อ
ได้ดี
ครับผม
ความอันศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นผมก็ยังศรัทธาอยู่เก่า
โอ้ครับครับสาธุสาธุ
แล้วก็ เฮาก็อยากให้พี่น้อง อันสุผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
ครับ มีโชคมีลาภเนาะ
มีโชคมีลาภ
ครับบ่าวแอมโลทงนี่ก็นับถือคือกันครับก็นับถือพญานาคปู่พญานาคทุกองค์ล่ะครับเนาะบ่าวเป๋เนาะ
ครับ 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 ครับ
คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเฮาเนาะบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมไปวัดหม่องใดก็เห็นตลอดเนาะครับเนาะ
โอ้ของครูกับวัดตัว
ครับผมแม่นแม่นแม่นโอ้ครับผมกะกราบขอบพระคุณบ่าวเป๋หลายๆครับพี่เป๋
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะบ่าวเปขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเขามีสามดาวสิจดตัวเลขของบ่าวเป๋ใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของบ่าวเป๋บ่าวเป๋กับฝันเห็นตาที่เสียไปแล้ว มาเข้าฝัน มาบอกเลขให้ซื้อเอาเด้ออายุ อายุของตากับแปดสิบสี่ปีบ่าวเป๋กับฝันว่าได้ขี่เครื่องบิน ก็ไปเปิดเบิ่งในตำรามันหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่ก็ตรงกับอายุของตาที่เสียไปแล้ว หนึ่งแปดสี่ แล้วก็แปดสิบห้า แปดห้า ซื้อขึ้นนำบ่าวเป๋ว่าแปดห้าอายุของบ่าวเป๋ก็สามสิบเก้าปี สามสิบเก้าปี เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิราธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ